เรามาดูเรื่องราวละครที่เราจะได้ชมกันในปีนี้กันนะคะเรื่องที่เรียกว่าดูแล้วฮาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็คือเรื่องเทพธิดาปาร้านะคะเพราะว่าพอเอ่ยชื่อผู้จัดคนนี้ฮาได้เลยนะคะก็คือพี่กอบสุขนะคะ
โอ้โหขำรอเลยค่ะ
ใช่ค่ะจากค่าย Step Onward นะคะ ซึ่งก็ พระนางเรื่องนี้เขาบอกว่าท้าทายมากเลยก็คือชิปปี้กับกระทิงนะคะ
เคมีใหม่
มือใหม่แล้วก็ต้องพูดเห็นบอกว่าพูดอีสานกันด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะอะไรประมาณนั้นแหละค่ะเอาไปดูเลยดีกว่านะคะ
กลิ่นปลาร้าฉุยๆมาแล้วหอมเชียว
เทพธิดาปลาร้า
แซบแน่นอนค่ะ มีรอยยิ้มค่ะ มีเสียงหัวเราะค่ะ แซบอีหลี
ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย Step Onward ที่จะทำให้คุณ
อยากแกล้งพี่ชิปปี้ ไม่ได้หวานอะไรแล้ว
ก็มันดังแก๊กแก๊กแก๊กผมก็ฮาดิ
อุตส่าห์จะพูด
กับการเจอกันครั้งแรกของชิปปี้ศิรินและกระทิงขุนณรงค์
เรื่องนี้พี่ชิปกดทิ้งครับโอ้โหผมโดนแกล้งทั้งวันเลยผมเก็บกดนะ
ใช่ใช่เก็บกดค่ะเก็บกด
พร้อมกับความท้าทายที่ไม่ธรรมดา
ภาษาอีสานซึ่งไม่เคยพูดเลยเพิ่งรู้ว่าต้องพูดภาษาอีสานซึ่งเราอะเข้าใจว่าไม่ต้องพูดใช่แล้วพูดทั้งเรื่อง
ไถนาขับรถอีแตนมีสกายแลบมีหลายอย่างอะไรที่ไม่เคยทำเคยทำเรื่องนี้หมดเลยครับ
ประกาศศักดาความสนุกความฮาให้ได้ชมกันจันทร์ที่ 25 มกราคมนี้ทางหน้าจอช่อง 3 กด 33
เทพธิดาปลาร้ามันจะไม่เครียดแน่นอนค่ะแล้วก็ได้ความสนุกกลับไปด้วยพร้อมกับข้อคิดด้วยค่ะ